เมื่อโลกนี้ไร้แสงแห่งอาทิตย์ จะมืดมิดมองอะไรก็ไม่เห็น คนไม่ยอมฟังธรรมมักลำเค็ญเพราะไม่เห็นดีชั่วที่ตัวธรรม สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพนี่คือรายการเรื่องเล่าชาวบ้านผมอาจารย์ยอดรายงานตัวครับ ท่านผู้ฟังคู่ผัวตัวเมียเนี่ย ไม่ใช่ว่าจะเป็นคู่สร้างคู่สมกันทุกคู่ไป บางคู่ก็อาจจะเป็นคู่เวรคู่กรรมที่พรหมลิขิตขีดเส้นชักนำให้มาเป็นคู่กัดกัน เพื่อจะชดใช้กรรมซึ่งกันและกัน คู่ผัวตัวเมียประเภทนี้ ไม่ใช่เพื่อก่อร่างสร้างตัวร่วมกันแต่เป็นคู่สร้างเวรต่อกัน ซึ่งต่างจากคู่สร้างคู่สมที่เขาแต่งงานกันเพื่อสร้างฐานะ ร่วมกันเป็นครอบครัวมั่นคงเป็นปึกแผ่น ลูกเต้าที่เกิดมาก็มีความสุขเพราะว่าเกิดมาในครอบครัวที่อบอุ่น พ่อแม่ต่างก็ช่วยกันทนุถนอมสายโลหิตที่ร่วมสร้างกันขึ้นมา เรื่องที่จะเล่าให้ฟังวันนี้ เป็นเรื่องที่คุณแอลครับคุณแอลเล่าให้ฟัง คุณแอลบอกว่าฉันจะไม่พูดหรือว่าเขียนถึงครอบครัวที่เกิดมามีโชคดีมีความสุข เพราะว่าสำหรับแกนั้นไม่ได้โชคดีอย่างนั้น เรียกว่าเกิดมาใช้เวรใช้กรรมก็ว่าได้ แอลนี่เป็นลูกคนที่สองของพ่อแม่ จากพี่น้องจำนวนสามคน แอลก็มีพี่สาวแล้วก็น้องชายอย่างละคน แอลเป็นคนกลาง พ่อน่ะเป็นช่างไม้รับสร้างบ้าน บางทีก็ซ่อมแซมบ้าน ส่วนแม่ก่อนนั้นทำขนมขายตอนนี้เลิกทำแล้วอยู่บ้านทำงานบ้าน ซึ่งกว่าจะตลอดวันก็แทบจะไม่ได้หยุดพัก ขณะที่แอลกับพี่ไปเรียนหนังสือ พี่สาวแอลเนี่ยเพียงอยู่ม.สาม อายุสิบสี่ปีก็มีสามีแล้วซึ่งเป็นนักเรียนรุ่นพี่เรียนม.ห้า พ่อกับแม่มารู้เอาตอนพี่สาวท้องได้เจ็ดเดือนต้องออกจากโรงเรียนทั้งสองคนมาแต่งงานกัน พ่อรู้สึกผิดหวังต่อการกระทำของพี่สาวมาก แม้ว่าพ่อจะกินเหล้าเมามาแล้วก็หาเรื่องทะเลาะเบาะแว้งกับแม่บ้างก็นานๆครั้ง แต่ว่าระยะที่พี่สาวเกิดท้องขึ้นมา มีสามีทั้งๆที่อยู่ในวัยเรียน ทำให้พ่อกลัดกลุ้มหาเรื่องกินเหล้าบ่อยๆพ่อหากว่าดื่มเหล้าเมานี่จะขาดสติโมโหร้ายหาเรื่องทะเลาะแล้วก็ทำร้ายร่างกายแม่ แม้กระทั่งลูกๆก็ไม่เว้น แอลก็เลยไม่ชอบและกลัวเวลาพ่อเมาไม้กลับมาบ้าน วันไหนพ่อเมามาแอลกับพี่น้องต่างก็หลบซ่อนบางก็หนีหัวซุกหัวซุนด้วยอาการขวัญเสียแล้วก็ผวากลัว หากพ่อไม่ได้ลงไม้ลงมือกับลูกคนใดคนหนึ่ง พ่อก็จะหันมาเล่นงานแม่ แอลเนี่ยกลัวเวลาพ่อเมามากพ่อเหมือนยักษ์มารที่โหดร้าย พ่อจะทุบตีแล้วก็ดุด่าด้วยคำหยาบคาย คนที่รับกรรมหนักก็คือแม่แอลเนี่ยสงสารแม่มาก เพราะว่าแม่ต้องรับมือรับเท้าอันหยาบคายของพ่ออย่างไม่มีทางหนี แอลไม่ชอบเวลาพ่อเมาเหล้าเลยพ่อโหดร้ายขาดสติ แอลเคยถามพ่อวันไหนที่พ่อไม่เมาเหล้า แล้วก็ช่วงนั้นแอลยังเด็กมาก วันไหนพ่อไม่เมาดูใจดีถึงจะกล้าถาม พ่อ ทำไมพ่อต้องกินเหล้าเมาด้วยอ่ะ พ่อรู้ตัวไหมเวลาเมาเนี่ยพ่อดุร้ายเหมือนเสือเลย เออเวลาเมาพ่อไม่มีสติอะลูก พ่อไม่มีสติตอนเมาเหล้าพ่อก็อยากกินเหล้าสิพ่อ ความไร้เดียงสาสมัยเด็กก็ทำให้แอลกล้าพูดอย่างนั้น แต่ตอนนี้แอลกลัวพ่อเพียงเห็นหน้าก็ไม่กล้าสบตา จะหลบหน้าพ่อยิ่งระยะนี้แกก็กลัวแล้วก็เกลียดพ่อมาก พ่อทุบตีแม่ทุกคืน นับแต่พี่สาวมีท้องในวัยเรียน พ่อเมาได้ทุกวัน ทุกเย็น บ้านของแอลเนี่ยราวกับขุมนรก เสียงพ่อทุบตีแล้วก็ดุด่าแม่หาว่าแม่เป็นตัวจันไรในครอบครัว พ่อเหมาไปว่าแม่เลี้ยงลูกให้มีผัวตั้งแต่เล็กแต่น้อย มึงมันอีจังไร เลี้ยงลูกอบรมลูกก็ไม่เป็น ปล่อยให้ลูกมีผัวตั้งแต่เล็กแต่น้อยเรียนม.สาม ทำเรื่องให้อับอายขายขี้หน้ามึงสอนลูกไม่เป็นไอ้แม่เฮงซวยตัวกาลีสารพัดคำหยาบคายที่พ่อจะพ่นคำด่าแม่ แรกๆแม่ก็อดกลั้นปากคอบ้างเพราะว่าไม่อยากจะต่อปากต่อคำ ให้ตัวเองต้องเจ็บปวดทั้งกายและใจ แต่พอเหลืออดเหลือทนแม่ก็ตอบโต้เผ็ดร้อนไม่แพ้กันแกก็พ่อมันน่ะ มีสิทธิ์ที่จะบอกจะสอนลูกเหมือนกันแล้วทำไมแกไม่อบรมสั่งสอนมันนั่งอ่ะทำไมจะต้องยกเป็นความผิดของฉันคนเดียวถ้าฉันเป็นเมียเฮงซวยแกก็อีกผัวเฮงซวยเหมือนกันแหละ แม่ตอบโต้อย่างนั้นเหมือนกับน้ำมันราดลงบนกองเพลิงกับอารมณ์ร้ายของพ่อ มึงเถียงกูเลยจังไรสิ้นเสียงคำด่าเสียงกำปั้นหมัดเข่าของพ่อก็โยนใส่ร่างของแม่ ทั้งบ้านเสียงทุบตีด่าทอราวกับบ้านจะพังทลายลง สร้างความรำคาญให้บ้านใกล้เรือนเคียงอีแม่จังไรลูกเรียนไม่จบม.สามก็ท้องโยมึงไม่รู้จักสอนไม่รู้จักอบรมลูก เสียงกรีดร้องด้วยความเจ็บปวดผสมเสียงหมัดของพ่อที่รัวบนร่างแม่ ทั้งเสียงข้าวของตกหล่น คงมีแอลคนเดียวที่จะทะยานเข้าไปขวางอาวุธทั้งมือทั้งเท้าเข่าศอกของพ่อพ่อพ่ออย่าทำแม่นะอย่าเตะอย่าตีแม่เลย แกก็ทนเอาร่างของตัวเข้าไปรับช่วยแม่ ขณะที่น้องชายตกใจกลัวกระโดดลงเรือนหายไปในความมืด เสียงแม่ก็ตะโกนบอกหลบไปแอวหลบไปลูกปล่อยให้มันฆ่าแม่ซะจะได้สิ้นเวรสิ้นกรรม ไม่แม่จะตายไม่ได้แล้วหนูกับน้องจะอยู่กับใคร แอลตอบแม่ขณะที่พ่อใจยักษ์กระชากร่างของแอลออกจากแม่จนร่างแกปลิวปะทะเข้ากับฝาเรือนดังโครม แม่ก็เป็นห่วงลูกตามเข้าประคองเพื่อระวังปลายเท้าพ่อที่ง้างจะเตะเข้าใส่ร่างลูกมึงไม่ต้องไปทำร้ายลูกนะแน่จริงมึงเตะกูแทนเลยไอ้พ่อใจยักษ์ อ๋อ รักลูกมากเลยแม่จังไรปล่อยให้ลูกมีผัวตั้งแต่อยู่ในวัยเรียนกูจะไปรู้มันเหรอกูไม่ได้รักษาของของมันนี่ แม่คงจะไม่ทนฟังอีกต่อไปแล้วก็ตอบโต้คารมพ่อไปอย่างเผ็ดร้อนไม่แพ้กัน มึงนี่ปากดีขึ้นทุกวันเลยนะแม่จังไรพี่สาวของแอ๋วเนี่ยต้องหอบท้องหนีพร้อมกับเจ้าหนุ่มนักเรียนรุ่นพี่ ทั้งสองสร้างวีรกรรมให้พ่อโกรธแม่ชังแม่ราวกับไม่ใช่คู่ผัวตัวเมียที่ร่วมสร้างมนุษย์ตาดำๆเกิดมาผจญโลกกันถึงสามคน แอ๋วคิดว่าไม่ใช่เกิดจากความรักของคนทั้งสองนะ แกกับพี่น้องเกิดจากเศษเสี้ยวความกระหายทางกามของผู้ชายคนหนึ่งก็คือพ่อผู้โหดร้าย ซึ่งทุบตีแม่และลูกๆอยู่ได้ทุกวันส่วนพี่สาวของแอ๋วหายหัวไปไม่รับผิดชอบอะไรต่อการกระทำของเธอ เธอเป็นไฟบรรลัยกันให้พ่อกินเหล้าเมาแล้วก็หาเรื่องทุบตีแม่ ไป ไปเลยพวกมึงไม่ต้องมาอยู่บ้านกูพวกอัปรีจังไร พ่อน่ะขนเสื้อผ้าของแม่ไปเผาไฟ และบ้างก็จับเขวี้ยงลงบ้านทั้งเสื้อผ้าลูกๆพ่อก็ไม่เหลือไว้ แอ๋วกับน้องเพิ่งจะกลับจากโรงเรียนไฟไหม้เสื้อผ้าแม่กลุ่มควันคละคลุ้ง แอ๋วก็มองจากถนนคิดว่าไฟไหม้บ้านเสียงคำด่าหยาบคายของพ่อก็ทำให้แกเป็นห่วงแม่ก็รีบวิ่งขึ้นไปบนเรือน เห็นแม่หมอบซ่อนตัวสั่นอยู่ใต้เตียง แอ๋วก็คว้าแขนลากตัวแม่ออกจากใต้เตียง มึงจะช่วยแม่ของมึงเหรอ ฮะพ่อหันมาเห็นเข้ารีเข้ามาหาพลางง้างหมัดง้างเท้า แอ๋วก็จูงแขนแม่วิ่งลงบ้าน แรกๆน้องชายจะขึ้นไปเปลี่ยนเสื้อผ้า พอเห็นอาการน้องพ่อน่ากลัวไม่ต่างจากเสือสางที่จะกินเลือดกินเนื้อ ก็หอบกระเป๋าหนังสือวิ่งลงบ้าน เพียงชั่วพริบตาเดียวแอ๋วก็มองไม่เห็นหลังของน้องซะแล้ว มาเอาเสื้อผ้ามึงเหรอฮะอีอัปรีอย่าให้เหลือตกค้างบ้านกูเอาไปหมด แม่คงจะนึกเสียดายเสื้อผ้าหรืออาจจะคิดว่าหากจะหนีไปก็มีเพียงเสื้อผ้าติดตัวไปเท่านั้นเองแม่ก็เลยดิ้นจนหลุดมือของแอ๋วทำท่าจะหันหลังย้อนกลับไปเอาเสื้อผ้าบนบ้าน เดี๋ยวให้แม่กลับไปเอาเสื้อผ้าสักตัวสองตัวก่อนนะ แต่ภาพที่แอ๋วเห็นก็คือพ่อถือมีดอิโต้ก้าวตามลงมา ทำให้แอ๋ววิ่งกลับไปคว้าเอาตัวแม่แม่แม่จะกลับไปทำไมพ่อตามมาแล้วแกก็ตะโกนแล้วจูงแขนแม่วิ่ง แอ๋วเห็นพ่อสะดุดอะไรบางอย่างที่บันไดล้มลง หรือว่าจะเป็นเพราะความเมาไม้ เป็นโอกาสให้แอ๋วพาแม่วิ่งพ้นบ้านออกมาที่ถนน แกก็พาแม่วิ่งต่อไปเพียงหวังให้พ้นจากพ่อใจยักษ์ อย่างชนิดไม่คิดว่าจะไว้ใจกันต่อไปแล้ว ยิ่งเสียงล้อรถปิกอัพบนถนนดังมาแอ๋วก็หันหลังกลับไปมอง ความคุ้นเคยเห็นจนชินตานั่นก็คือรถปิกอัพเก่าๆของพ่อที่เคยใช้บรรทุกไม้บรรทุกเครื่องมือทำกินเวลาพ่อไม่เมา แม่พ่อขับรถตามมาแล้ว มันจะขับรถเหยียบเราให้ตายหรือยังไง เสียงล้อรถบดพื้นถนนลูกรังใกล้เข้ามา พ่อคงมีเจตนาอย่างที่แม่บอกอะพ่อก็เหยียบคันเร่งพุ่งเข้าหาแอ๋วกับแม่อย่างประสงค์ร้ายแม่พ่อจะขับรถชนเราจริงๆอะแอ๋วจูงแขนแม่วิ่งสุดกำลังเลย พอดีเหลียวเห็นกองดินข้างถนนเป็นกองดินลูกรังที่เทไว้เพื่อซ่อมผิวถนนที่เป็นหลุมเป็นบ่อ แอ๋วกับแม่ก็ยืนตัวสั่นระรัวบนกองดินสูงขณะที่พ่อขับพุ่งเข้ามาถึงแม้จะอยู่ในอาการมึนเมาก็ยังพอมีสติ เสียงเบรกรถดังลั่นโชคดีมากทีเดียวที่รถไม่พลิกคว่ำมันเพียงแต่เอียงวูบส่วนหัวทิ่มลงข้างถนนไปลูกไปเร็วแอ๋วหนีอย่าอยู่เลยคราวนี้แม่เป็นฝ่ายจูงมือแอ๋ววิ่งบ้าง เพราะว่าแอ๋วยังมีอาการเก้เก้กังกังเพราะความเป็นห่วงว่าพ่อจะเป็นอะไรหรือเปล่าแม่แม่ไม่ดูพ่อก่อนเหรอเขาไม่เป็นไรหรอกรถไม่คว่ำนะมันเพียงเอียงเอียงเท่านั้นแหละ เราคงอยู่ที่นี่ไม่ได้อีกแล้ววะลูกแล้วเราจะไปอยู่ที่ไหนกันล่ะแม่แล้วน้องเราวิ่งหายไปทางไหนก็ไม่รู้แอ๋วถามหาเจ้าวิทย์น้องชายเดี๋ยวแม่จะพาแอ๋วไปอยู่บ้านป้าที่ระยองนะแอ๋วคงจำได้ตอนเรียนอยู่ป สี่โรงเรียนหยุดเทอมปีนั้นแม่พาแอ๋วกับวิทย์ไปเยี่ยมป้าก็มันไกลจากที่นี่เหลือเกินละแม่แล้วเราจะไปยังไงอ่ะแม่มีเงินติดตัวเหรอแอ๋วถามเสียงแผ่วจะเพราะว่ารีบร้อนลงจากบ้านทะยานลงบ้านหลบมีดพระ แม้แต่ดุ้นฟืนทั้งถ้วยโถโอชามอ่าคว้าอะไรได้พ่อก็ขว้างใส่เสียงดังยังกับบ้านจะพัง แอ๋วกับแม่ไม่ตกเรือนคอหักตายก็นับว่าบุญมากโขแล้ว แม่ที่น่าสงสารก็ยื่นมือลอยมาตรงหน้า ให้แอ๋วมองเห็นแหวนทองเกลี้ยงๆที่แม่ใส่ไว้ที่นิ้วนางเป็นประจำ แม่ก็บอกว่าแม่จะขายแหวนคงพอได้เงินค่ารถแล้วก่อนไปแม่จะไม่ตามหาเจ้าวิทย์เหรอแล้วน้องจะอยู่ยังไงอะแม่แม่ก็อึ้งไปครู่หนึ่ง เสร็จแล้วแม่ก็บอกว่าเจ้าวิทย์มันอาจจะกลับเข้าบ้านตอนพ่อหายเมา ความบ้าบอคอแตกของเขาคงหายไป และพ่อก็รักเจ้าวิทย์มากกว่าลูกคนไหนทั้งสิ้น เขารักลูกชายมากกว่าลูกสาว เจ้าวิทย์คงจะพออยู่กับเขาได้ไปกันเถอะลูกเมื่อผ่านตลาดแม่แวะขายแหวนหนักสองสลึงได้เงินเกือบพันบาท ร้านขายทองที่รับซื้อก็ตำหนิว่าทองเก่าสวมนิ้วไว้จนบางเฉียบ แม่ขอสักพันเศษๆเขาก็ไม่ให้ แหวนทองวงเล็กๆที่นิ้วมือของแม่เป็นของมีค่าที่สุดที่พอจะขายได้ในยามนี้ ที่บ้านป้าที่ระยองป้าน่ะเป็นม่ายสามีเสียชีวิตด้วยโรคมะเร็งปอด ป้ามีลูกสามคนซึ่งเติบโตแต่งงานแยกครอบครัวไปแล้ว ลูกสาวคนเล็กก็แต่งงานแล้วมีลูกชายเล็กๆวัยขวบเศษๆคนเดียว ป้าอยู่กับลูกสาวคนเล็กเวลาลูกสาวและลูกเขยเข้าทำงานในสวนผลไม้ ป้าก็ดูแลหลาน ป้ามีสวนปลูกเงาะทุเรียนชมพู่แล้วก็ไม้ผลอื่นๆ สี่ห้า ไร่ ระยะแรกๆแอ๋วกับแม่ก็อาศัยอยู่กับป้าอยู่โดยไม่ได้นิ่งดูดายเข้าสวนทำงานทุกอย่างช่วยตั้งแต่เช้าจรดเย็น แอ๋วหยุดเรียนทั้งๆที่ใจอยากจะเรียนอยู่บ้านป้าได้สักปีเศษๆพี่สาวแอ๋วสืบรู้ว่าแม่มาอยู่กับป้าที่ระยองก็หอบลูกชายที่พี่สาวอุ้มท้องเรียนหนังสือมาขอให้แม่เลี้ยงลูกชายของเธอ แล้วเธอก็กลับไปทำงานในกรุงเทพ ระยะแรกๆ สองสาม เดือนพี่สาวก็ส่งเงินมาให้แม่เป็นค่านมของลูกพอหลังจากนั้นก็หายเงียบไปไม่โทรติดต่อมาเลยเงินค่านมลูกก็ไม่ส่ง แอ๋วเคยโทรไปถามเบอร์มือถือก็เปลี่ยนเบอร์ใหม่ อยู่ต่อมาแม่บอกว่าเกรงใจป้าก็เลยขอแยกไปเช่าห้องแถวพาหลานไปเลี้ยง หลานชายน่ารักน่าเอ็นดูผิวพรรณดีดูท่าทีเป็นเด็กเฉลียวฉลาด แอ๋วกับแม่ก็เลยรักหลานชายวัยขวบกว่านี้มาก เมื่อแยกออกมาอยู่ตามลำพังแอ๋วกับแม่ไม่มีรายได้อะไรเลย ทั้งทั้งที่รายจ่ายมากมายไหนจะค่าเช่าห้องแถวค่ากินอยู่ค่าน้ำค่าไฟและค่านมหลานชาย แม่บอกว่าจะทำขนมขาย แรกๆนั้นแม่ทำขนมใส่ไส้ป้าน่ะให้ทุนมาทำแต่ละคืนก็นั่งทำขนมดึกดื่นกว่าจะได้นึ่งขนมรุ่งเช้าแม่หาบออกไปขายรายได้ขายขนมไม่พอกับรายจ่ายซึ่งมากขึ้นทุกวัน แอ๋วก็บอกแม่ว่าแม่แอ๋วจะไปสมัครงานโรงงานนะ แรกๆแม่ก็เอ่ยปากห้าม คงจะเห็นว่าแอ๋วยังเป็นเด็กอยู่มากตอนนั้นแอ๋วอายุสิบห้าย่างสิบหกเท่านั้นเอง เมื่อแม่เห็นความตั้งใจของแกในที่สุดแม่ก็ตามใจ เพราะว่ารายได้ขายขนมของแม่นี่ชักหน้าไม่ถึงหลังจริงๆ โชคดีแอ๋วได้เป็นสาวน้อยโรงงานสมใจ จากรายได้เป็นเงินเดือนที่ไม่มากนักพอจะจุนเจือความเป็นอยู่ เมื่อรวมกับรายได้ขายขนมของแม่ก็ทำให้แม่ไม่เหนื่อยมากนัก หลานชายวัยย่างสี่ขวบแล้วตอนนั้นก็ฝากเข้าอนุบาล แม่หาบขนมขายพอช่วงบ่ายๆก็แวะไปรับหลานกลับบ้าน ทำอย่างนี้ทุกวันเว้นเสาร์อาทิตย์ที่หลานชายไม่ได้ไปโรงเรียน ส่วนวิทย์น้องชายของแอ๋วน่ะอยู่กับพ่อความที่พ่อไม่เอาใจใส่ไม่เคยทำให้ลูกอบอุ่นเจ้าวิทย์ก็ติดยาเสพติด อาทิตย์ที่แล้วสมสารมาหาแม่ บอกว่าพ่อตีแล้วก็เอาปืนไล่ยิง ที่พ่อรู้ว่าเขาติดยาเสพติด ความเป็นแม่ที่มีความรักและเป็นห่วงลูกแม่ก็ไม่ยอมให้วิทย์กลับไปอยู่กับพ่ออยู่กับแม่นี่เถอะลูก มันจะอดมื้อกินมื้อก็อยู่ด้วยกัน แม่ขอร้องให้วิทย์เลิกยาซะนะลูกมันไม่ให้อะไรลูกหรอกแม้แต่ชีวิตหากวิทย์ไม่หยุดมันน่ะ เจ้าวิทย์ตอนนั้นเป็นหนุ่มวัยสิบสี่ก้มหน้ารับคำขอร้องของแม่ ถ้าวิทย์อยากให้แม่กับพี่แอ๋วแล้วก็ห้องเช่าเนี้ยมีความสุข วิทย์จะต้องเลิกเสพยานะ อืมครับผมจะพยายามครับแม่ แม่แม่จะไม่มีเวลากับเจ้าวิทย์มากนักเพราะว่าต้องออกไปขายขนมทุกวัน แม่ก็หางานบ้านแม้แต่การเตรียมทำขนมแม่ก็มอบให้วิทย์รับผิดชอบ แม่มอบความรักความอบอุ่นให้วิทย์ วันอาทิตย์สิ้นเดือนพอมีเงิน แอ๋วก็พาแม่พาวิทย์และหลานชายไปเดินเที่ยวห้างในจังหวัดกินข้าวกลางวันด้วยกัน แม่บอกว่าต้องใช้ความรักความอบอุ่นของแม่และพี่เยียวยาวิทย์ เมื่อแม่บอกอย่างนั้นแอ๋วก็เลยหาเวลาพาทุกคนในครอบครัวห้องเช่าได้พักผ่อนร่วมกันแม้ว่าจะเป็นการแค่กินก๋วยเตี๋ยวไก่ย่างส้มตำนอกห้องเช่าก็กินร่วมกัน วิทย์รู้จักคิด เขาไม่อยากให้แม่และพี่สาวผิดหวังในตัวของเขา วิทย์เลิกเกี่ยวข้องกับยาเสพติดซึ่งแอ๋วกับแม่ก็ดีใจมาก วิทย์บอกว่า พี่แอ๋วพาผมไปสมัครเป็นเด็กเสิร์ฟร้านอาหารในเมืองได้ไหมอ่ะวิทย์อยากจะไปอยู่นอกบ้านเพื่อหาจังหวะติดยาเสพติดอีกละสิแอ๋วก็แกล้งว่าลองใจน้องชายโธ่พี่แอ๋วผมว่าเลิกก็เลิกสิผมไม่ยุ่งเกี่ยวกับมันอีกแล้ว เถ้าแก่ร้านไหนเขาจะรับเด็กติดยาเสพติดไว้ทำงานในร้านเขาล่ะ แอ๋วก็ยิ้มกับน้องชายไม่พี่พูดลองใจวิทย์ดูอะ แอ๋วพาวิทย์ไปสมัครเป็นเด็กเสิร์ฟที่ร้านอาหารมีชื่ออยู่ในแหล่งท่องเที่ยวของจังหวัด วิทย์ก็ตั้งใจทำงาน เงินเดือนเขาก็มอบให้แม่ทุกบาททุกสตางค์ เขาบอกว่าตัวเองกินอยู่มีที่พักพร้อมไม่จำเป็นจะต้องใช้เงินมากนัก แค่รายได้จากทิปแต่ละเดือนก็พอใช้จ่ายแล้ว แอ๋วมีความสุขใจที่ตอนนี้แม่ไม่ต้องทำขนมขายเหน็ดเหนื่อยอีกแล้ว รายได้ของแกกับน้องชายสองคนก็พอที่จะทำให้แม่อยู่กับลูกและหลานอย่างมีความสุขได้ครับ นายหงกับนางวี อยู่กินกันมาด้วยความยากไร้ มีลูกชายสองคน อายุสิบเจ็ดคนหนึ่งสิบห้าคนหนึ่ง นางวีเนี่ยต้องหมดเนื้อหมดตัวเงินทองมีเท่าไหร่ก็หมดเพราะไปรักษาแม่ของตน ส่วนนายหงผู้ผัวก็ไม่ค่อยพอใจ เอาเงินไปรักษาแม่ยาย แต่ก็ไม่ได้พูดอะไรมากมายจนกระทั่งแม่ยายตาย ก็พูดบอกว่ากูบอกแล้วยังไงก็ไม่รอดยังจะให้นอนโรงหมออยู่เป็นเดือนกินแต่เงิน นางวีก็บอกมึงก็พูดได้สิไม่ใช่แม่มึงนี่ ใครจะทนเห็นแม่ตัวเองทรมานได้ นายหงก็บอกว่าแม่กูตายง่ายไม่ได้ล้างผลาญเงินทองเหมือนแม่มึงไงแม่กูเป็นลมตาย นางวีก็บอกว่ามึงอย่าใช้คำว่าล้างผลาญกับแม่กูนะเดี๋ยวกูเอามีดฟันปากแหก ระวังพ่อมึงไว้ก็แล้วกันหาเงินได้ก็แดกแต่เหล้า ทั้งสองผัวเมียเนี่ยมีที่มีทางแค่ได้ปลูกบ้าน สาเหตุที่ต้องยากจนก็เพราะ นางวีเนี่ย สมัยพ่อยังอยู่ก็เล่นแต่การพนันจนกระทั่งหมดที่หมดทาง ส่วนครอบครัวนายหงผู้เป็นผัว ก็มีพี่น้องแปดคนหาไม่พออยู่พอกินที่ทางก็มีไม่กี่ไร่ ทำนาได้ข้าวกินไปวันๆไม่ครบปี ลำบากมาก ตอนลูกเล็กๆแต่พอโตขึ้นมาหน่อยพวกลูกสาวก็หนีตามผัวไป ลูกชายก็รับจ้างได้ไม่นานก็ไปหางานก่อสร้างทำกัน จนกระทั่งต่อมาในหงเนี่ยได้รู้จักนางวี ที่มาก่อสร้าง เหมือนกันก็เลยอยู่ด้วยกัน นางวีนะเป็นลูกคนเดียว ต่อมาพ่อนางวี ถูกแทงตายคาวงไฮโลคือยักษ์แล้วไม่จ่าย นางวีมีลูกก็ฝากแม่ให้เลี้ยงลูก ก็ได้เรียนจบแค่ป สี่ สมัยนั้นโรงเรียนก็ไปลำบาก นายหงกับนางวีก็ส่งเงินให้แม่ทุกเดือน จนกระทั่งลูกชายเริ่มโตก็ออกหาปูปลามากินได้ ได้มาก็ ซื้อแต่ข้าวสาร ต่อมานายหงผู้พ่อก็ตกนั่งร้านทำให้แขนหักก็ต้องกลับบ้าน นางวีก็ต้องกลับมาดูแลผัว ตัวนางวีก็มีอาการกระดูกทับเส้นจะนั่งจะยืนก็ไม่สะดวกปวดตั้งแต่เอวจนกระทั่งลามมาที่ขาข้างขวา ก็เลยไปรับจ้างที่ไหนไม่ได้ ก็ให้ลูกชายไปหารับจ้างลูกก็ขี้เกียจไม่อยากจะเป็นลูกจ้างใคร เงินที่พอมีก็รักษาผัวกับแม่หมด ไหนจะจัดงานศพให้แม่นางวีอีก เลี้ยงลูกมาจนโตเป็นหนุ่มวัยรุ่นก็พึ่งพาอะไรไม่ค่อยได้ นับวันปูปลาก็หายาก มันแห้งแล้งขึ้นทุกวัน ทุกวันลูกชายก็ไม่ค่อยอยู่บ้านออกไปหาของกินได้ปลาก็ไม่เอากลับมาบ้านนะเผากินมันที่ทุ่งนาอ่า กินกันโดยที่ไม่เผื่อพ่อเผื่อแม่เลย นอกจากว่างมหอยได้เยอะถึงได้เอากลับบ้านมาแกงมาต้มกิน วันหนึ่งนางวีก็บอกลูกว่าข้าวสารจะหมดแล้วนะ พ่อก็ยังหยิบจับอะไรหนักๆทำงานไม่ได้ ก็ให้ลูกไปรับจ้างเกี่ยวหญ้าให้วัว หรือว่าหารับจ้างทำอะไรก็ได้จะได้ซื้อข้าวสารมากอกหม้อกะปิน้ำปลาก็จะหมดแล้วช่วยหาเงินมาซื้อหน่อยแม่ก็จะเดินไม่ไหวแล้ว ลูกชายก็ว่าใครเขาจะจ้างอะแม่ มีเงินกันที่ไหนอะแต่ละบ้านอะ จนกรอบกรอบกันทั้งนั้นแหละ นายหงก็บอกว่างั้นเองก็ไปรับจ้างเข็นของเข็นผักในตลาดไป ลูกชายก็จำใจไป นั่งรถไปคนละห้าสิบตังค์ พอไปรับจ้างเขาเข็นผักก็ดันไม่ถูกชะตากับเจ้าถิ่นที่เขาเข็นอยู่เก่า เลิกงานรับเงินแล้วก็โดนกระทืบแย่งเงินไปหมด สองพี่น้องต้องเดินกลับบ้านอีกหลายกิโลด้วยอาการสะบักสะบอมทั้งคู่ นายหงกับนางวีรู้ก็อ่อนอกอ่อนใจ ถือหม้อกับทนานตวงข้าวไปขอยืมเพื่อนบ้าน ขอยืมข้าวสารสองบ้านสามบ้านก็ไม่มีใครให้ก็เดินกลับบ้านมาด้วยความผิดหวัง ลูกชายทั้งสองก็นอนระบมตามใบหน้าและร่างกาย บอกว่าหิวข้าวตั้งแต่เช้ายังไม่ได้กินข้าว ตอนบ่ายเนี่ยว่าได้ตังค์แล้วจะ ซื้อกินแล้วก็ซื้อข้าวสักสองสามโลก็ถูกแย่งเอาเงินไปหมด นางวีก็เอาทนานขอดข้าวก้นถังได้นิดหน่อยก็เอามาหุง ตอนแรกจะหุงข้าวต้มแต่ว่าลูกคนเล็กนั้นไม่ชอบกินข้าวต้มหรือว่าข้าวแฉะๆนางวีก็เลยหุงข้าวสวย ทีนี้พอหุงข้าวสวยมันก็ได้น้อยได้แค่จานเดียว นางวีก็บอกกับนายหงผู้ผัวว่าเราต้องยอมอดให้ลูกกิน แล้วพรุ่งนี้ค่อยว่ากัน นายหงก็พยักหน้าอ่ะดื่มน้ำเกือบหมดขันแล้วก็นอน นางวีเรียกลูกกินข้าว ลูกชายคนโตก็บอกว่ามีแค่จานเดียวเหรอ นางวีก็บอกว่าเออมีแค่นั้นแหละเอ็งแบ่งกันคนละครึ่ง กินกันตายไปก่อน ลูกชายคนโตก็เหยาะน้ำปลารีบตักข้าวกิน ไอ้เจ้าน้องชายก็บอกว่าโอ้ยที่จะกินเกินครึ่งแล้วเอามาให้ฉันกินบ้างพี่ชายก็ว่ากูยังไม่อิ่มเลยกูให้ไม่ได้ น้องชายก็ร้องบอกแม่บอกแม่แม่พี่เขาไม่แบ่งข้าวให้ นางวีก็ลุกมาเฮ้ยแบ่งน้องบ้างสิน้องก็หิวข้าวในจานก็จวนจะหมดอยู่แล้ว ลูกชายคนโตก็โมโหยังไม่หายหิว ก็เลยสาดข้าวที่เหลือทิ้งแทนที่จะให้น้องชายที่หิวจนหน้ามืด อย่าดกอย่าแดกมันเลย มีข้าวอยู่แค่เนี้ยแดกยังไม่อิ่มเลยก็ต้องมาแบ่งอีกอ่าลูกชายคนโตว่าอย่างนั้น ไอ้เจ้าลูกคนเล็กเห็นอย่างนั้นก็โกรธมากวิ่งไปเอามีดอีโต้มา ฟันฉับเข้าที่คอพี่ชายจากด้านหลังเลือดพุ่งกระฉูดพี่ชายก็ล้มคว่ำหน้าลง นางวีตกใจเข่าอ่อนร้องห้าม ไอ้เจ้าลูกคนเล็กก็บอกว่าเป็นเพราะแม่เนี่ยลำเอียงแทนที่จะตักแบ่งคนละครึ่ง กลับใส่มันในจานเดียวกัน ปรากฏว่าลูกใช้มีดฟันแม่อย่างบ้าเลือด นายหงก็ลุกมาห้ามด่าว่ามึงทำแบบนี้ได้ไงไอ้ลูกเลว ลูกชายก็หันมาฟันพ่อที่หน้าท้องแล้วก็วิ่งหนีไป เพื่อนบ้านได้ยินเสียงเอะอะก็วิ่งมาดู ก็เห็นสามคนเนี่ยสิ้นใจตายไปแล้ว ก็พากันตกใจรู้เลยว่าลูกชายคนเล็กเป็นคนฆ่าเพราะเห็นวิ่งออกจากบ้านไป ต่อมาก็ถูกจับ โทษของเขาก็คือประหารสถานเดียว ความอดอยากนะท่านผู้ฟังมันทำให้คนฆ่ากันตายได้นะ แค่ข้าวจานเดียวก็ทำให้เกิดโศกนาฏกรรมขนาดนี้ เออ ฟังแล้วน่าสังเวชใจจริงๆ